สวัสดีวันพระนะคะ เพื่อนๆ ที่ฮักทุกคน รักทุกคนอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเลยค่ะเด้อ สวัสดีวันพระนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บทุกคนทุกคน เสด็จเสด็จรัชกาลที่ห้านี่ รัชกาลที่เก้า นี่ถ้วยพระราชทาน ของคุณเมจิ เมจิเฉลิมราชโกลเด้นซอง อ่ะ แมนบอ แมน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  ฮักทุกคนเด้อค่ะเด้อ นี่ รักนะจุ๊บจุ๊บ